แค่บรรยากาศมันก็อึมครึมแล้วแต่แนวอิฐที่ก่อข้างในน่าจะเป็นของเก่านะครับ อันนี้คือแนวของวิหารนะครับ ครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Me ซะป๊ะนะฮะก็ไม่ได้เจอกันหลายวันแล้วนะครับไม่ได้ลงคลิปหลายวันเพราะว่าผมไปทำภารกิจที่ชลบุรีมานะครับ ซึ่งตอนนี้ผมกลับมาจากชลบุรีเรียบร้อยแล้ว แล้วก็พอดีมันไม่มีรถเข้าบ้านนะครับ แล้วก็พี่วินนะครับแกใจดีเนาะไปรับที่สนามบินแล้วก็มานอนที่ในตัวอำเภอเชียงใหม่เป็นอำเภอหางดงนะครับ ก็เป็นร้านกาแฟนะครับเป็นร้านกาแฟชื่อร้านล่มโพนะครับผมเพิ่งเปิดนะครับฝากคุณผู้ชมไว้ด้วยนะครับ อยู่ที่บ้านอย่างก็
ต้นงิ้วครับ
อยู่บ้านต้นงิ้วนะครับ ต้นงิ้วตำบลสันผักหวานอำเภอหางดงนะครับเป็นร้านของพี่วินเองครับหลังจากที่เรากลับจากชลบุรีนะครับ คุณผู้ชมก็จะได้เห็นภาษาไทยสำเนียง ล้านนานะครับ <laughs> จะประแลบเมืองบ้างนะครับพะเลิดไปบ้างก็ เดี๋ยว คือมันมีอย่างนี้เมื่อคืนเราคุยกันถึงเรื่อง โบราณสถานซึ่งเป็นวัดเก่านะครับ ซึ่งอยู่หน้าบ้านของพี่วินเองนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะ ไปสำรวจกันนะครับ แต่ ข้อมูลเบื้องต้นก็คือเปิ้นสำรวจมาแล้วเนาะเปิ้นบูรณะมาแล้ว
บูรณะมาแล้ว
อ๋อ
สำรวจมาแล้วเรียบร้อย
หน่วยงานไหนที่มันมาทำแล้ว
น่าจะเป็นทางของกรมศิลป์
กรมศิลปากร
ครับกรมศิลปากร
อ๋อครับ
ครับ
มีกรมศิลปากรนะครับ มาบูรณะไว้แล้ว แล้วก็สืบค้นในเบื้องต้นนะครับเนาะตอนนี้เขาก็พัฒนาไว้นะครับ บริเวณนี้นะครับมันใกล้เขาเรียกว่า เป็นโซนของใกล้ๆกับเวียงกุมกามนะครับ ซึ่งเป็นเมืองเก่าของเชียงใหม่ ซึ่งอายุก็ประมาณสักน่าจะประมาณ900ถึง1,000น่าจะหลักพันนะครับ เพราะว่าพันปีนะครับคุณผู้ชมเพราะว่า แค่เมืองเชียงใหม่มันก็700กว่าปีแล้วนะครับ แต่เวียงกุมกามเป็นเมืองก่อนที่จะไปตั้งนพบุรีศรีนครพิงค์เชียงใหม่นะเพราะว่ามันอยู่ฝั่งหนึ่งของน้ำปิงแล้วน้ำปิงมันเปลี่ยนสายนะครับทำให้น้ำแล้วก็ ขี้เลนเนาะมันเข้าไปถมในเมืองนะครับ
ใช่ ครับเข้าไปชมในเมือง
ก็เลยอยู่ไม่ได้เนาะเลยย้ายไปสร้างเชียงใหม่
ตอนนี้
นั่นนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่า ลักษณะของเมืองอ่ะมันจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวพี่วินแกจะพาไปนะครับ ไปกันเลยครับ อันนี้คือบริเวณนะครับ ซึ่งเป็นบ้านที่เราพักผ่อนเมื่อคืนนะครับ คุณผู้ชมแล้วก็เดี๋ยวผมจะแพนให้คุณผู้ชมดูนะครับ ด้านหน้ามันจะเป็นลานกว้างนะครับ ซึ่ง พี่วินนะครับ ซึ่งเป็นเจ้าของบ้านเนี่ย
อันนี้ยกเป็นถนน
ยกเป็นถนน
ของสาธารณะ
ครับ
ไป
พี่วินซึ่งเป็นเจ้าของบ้านนะบอกว่าด้านหน้ามันจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นวัดร้างนะครับ วัดเก่าวัดโบราณนะครับ ซึ่งกรมศิลปากรมาบูรณะไว้เนี่ย เดี๋ยวเราจะเดินไปสำรวจกันนะครับ คุณผู้ชม เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปสำรวจวัดร้างกันนะครับ ว่า มันจะมีความยิ่งใหญ่อลังการแค่ไหนนะครับ ไปกันเลยครับ แค่บรรยากาศมันก็อึมครึมแล้ว คือมันด้วยหลายๆอย่างครับ ต้นไม้นักตัวเองอย่างตัวเองแล้วก็อัน มันมีบ้านด้วยไง ถ้าคนคิดมันก็ต้องคิดไปแล้วไง
คุณคิดมันคิดไปละ
แต่ที่ผมรู้สึกแต่คืนผมยังไม่ได้หันบ้านไง แค่ผ่านมาผมก็รู้สึกแล้วไง ดูครับคุณผู้ชมอันนี้เป็น น่าจะเป็นบ้านบ่ได้ล้างนะครับ <laughs> ถ้าบ้านล้างมันจะสะอาด <laughs> อันนี้บ่ได้ล้าง น่าจะล้างมือแล้วหน่อยเนาะ
ไม่เมื่อแล้วผมมาอยู่
อ๋อครับ
ปีสองปีนี่ก็มาหา
ครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นหนองน้ำเก่าซึ่ง เพื่อนเอาเศษวัสดุนะครับมาทิ้งไว้ คล้ายๆแบบว่าเราเวลาเราไปรื้อบ้านรื้ออาคารอย่างมาแล้วเพื่อนก็จะเอา เศษวัสดุธรรมดาครับในเมืองมันบ่มีที่ทิ้งเนาะเพื่อนก็จะเอามาทิ้งตาม ที่มันเป็นหนองน้ำเก่าเพื่อจะถมตี้ไปในตัวนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปสำรวจ แนวบริเวณของวัดเก่านะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวไอ้สมโพธินะครับจะเล่นชื่ออย่างก็ไอ้
วินครับ
วิน
ครับ
อ๋อ ผมอ่านเอาตามอันนั้น ตามใน Facebook อ่ะ
ชื่อเฟซบุ๊ก เขาก็โปงมาให้ต้นนี้
<laughs> อ๋อมันมี
ครับมีอย่างบอก
อ๋อคือมันผ่านการเพื่อนฮ้องว่า ขุดค้นแล้วก็สืบค้นของ ทีมของศิลปากรมาแล้วนะครับคุณผู้ชม
นั่นแหละครับ
เพราะว่ามันมี เพื่อนฮ้องว่าจารึกแค่เหมือนจะจารึกเพื่อนฮ้องว่า
ประกาศ สำนักพระพุทธศาสนา
อ๋อครับ
อันนี้ของกรมศิลปากร
ครับ
ที่มาบูรณะมาทำอย่างแต่ว่างบน่าจะอยู่นี่อีก
ครับ นี่นะครับ มีของสำนักพุทธด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูด้านในกันนะครับอาจจะรกๆหน่อยเพราะว่ามันเป็นหน้าฝนนะครับคุณผู้ชม ไปเดี๋ยวไปดูกันครับ ไปครับ
มานี่มา เดี๋ยวนี้คนมาเที่ยวกูด้วย
มาเร็ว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 
มาเร็ว
เรามีทีมสำรวจแหม2ตัวนะครับ <laughs> อ๋อมี นี่นะครับคุณผู้ชมเข้ามาในบริเวณของ วัดเก่านะครับ อันนี้น่าจะเป็นวัดใหญ่พอสมควรนะครับดูจาก ลักษณะของบริเวณนะครับบริเวณกว้างขนาดเลยครับ วัดอะไรอย่างก็วัดจ้างน้ำอีกอ่ะ
วัดจังน้ำ
อ๋อ
วัดหลวงจังน้ำแฮมชื่อแน่ใจต้องไปเสิร์ชดู
ก็คือยังเป็น ครับยังเป็นโบราณสถานซึ่งเพิ่นบ่ได้บูรณะซึ่งเป็นวัดที่มีพระอยู่เนาะ เนี่ยครับคุณผู้ชมดู จำได้ครับทุกครั้งที่เราไปสำรวจดิน วัดร้างในป่านะครับ ดินกี่หรือว่าก้อนอิฐเนี่ยมันจะเต้ากันเลยครับ ลักษณะคือความกว้างความหนาความ ยาวนะครับ ก้อนอิฐเนี่ยมันจะใหญ่ เต้ากันเลยครับผมว่าอยู่ในยุคเดียวกันครับ ตังบนนี่รู้สึกว่าน่าจะเป็น ดินกี่ใหม่หรือเปล่าเพื่อนเอามาเสริมหรือเปล่า
แน่ใจว่าเป็นดินกีใหม่หรือดินกีเก่าผมไม่แน่ใจ
เนาะ ครับ นี่อันนี้เก่านี่ ดูครับดูความเก่าครับความแห้งความแก่งของนั้นก้อนอิฐนะครับคุณผู้ชมอันนี้คือ
อันนี้ก้อนอิฐนะไม่ใช่ศิลาเนาะ
ก้อน ไม่ใช่ครับอันนี้เป็นก้อนอิฐดินเผาครับแต่ว่าตังบนน่ะมันจะไหม้ แล้วก็มันจะพอครับเหมือนเขาดูพระนั่นน่ะถ้าพระใหม่เนื้อมันจะบักแก่งครับ เดี๋ยวเข้าไปดูด้านในกันนะครับคุณผู้ชม รอบบริเวณครับ นี่ถ้าเข้ามาถูกจังหวะเปิ้ลนะครับ เปิ้ลจะเจ้าหน้าที่เปิ้ลจะมาตัดหญ้าไว้เนาะ ตัดหญ้าให้มันโล่งแล้วก็ที่นี่
เจ้าหน้าที่กับเจ้าบ้าน
เจ้าบ้านกะ
เจ้าบ้านจะมาช่วยกันระดมกันมาตัดหญ้ามานี่มา
อ๋อ อันนี้เปิ้ลดูแลร่วมกันระหว่างเจ้าบ้านกับกรมศิลป์กะ
มีเงิน ส่วนใหญ่เจ้าบ้านครับเจ้าบ้านก็จะมามีเอาน้ำเอาท่ามาสู่กันใครบ่ได้มาก็เอาน้ำมาสู่กัน
อ๋อ ครับ
แล้วก็ช่วยกันเที่ยวกันบริเวณวัด
ครับ
ที่นี่ แต่ความจริงมี น่ะเป็นห้องว่าเจ้าตี้
เออ ก็ผมว่ายังกำลังจะถามอยู่
เก่าทีนี้มันเจอพายุ
อ๋อฮะ พายุ
ปิ้นไปว่าแหลว
ครับ ก็เลยสร้างใหม่
บ้านหลังที่ ห้า
ครับ อ๋อ
บ้านหลังที่ห้าเปิ้นก็เลยมาแปลงเจ้าตี้ให้
อ๋อ อันนี้คือเจ้าตีนี่มาแปลงใหม่ตอนที่พายุถล่มมาแล้วเนาะ
ครับถล่มมาแล้วได้ประมาณได้ประมาณเกือบ
ครับ
ประมาณสัก6 เดือน7 เดือนได้ละ
ครับ
ครับตอนช่วงพายุที่ผ่านมานะฮะ
อ๋อ
ช่วงพายุที่ผ่านมาปูนเขาแล้วที่นี่ลายละแวกนี่พังหมด ยกเว้นทางบ้านแบบเป็นอย่าง
หมายความว่าทุ่งโล่งนี่ลมมันมาแฮงเนาะ ถ้าถึงแน่พายุนี่เนาะ
แหงครับ ครับถึงหน้าพายุนี่เวลาลมมากำมาอย่างมากำก็จะแหงหนักหนาสาหัสเหมือนกันครับ
อ๋อ อืม นี่นะครับคุณผู้ชม อันนี้เป็น รูปร่างลักษณะเป็นอาคารนะครับ ซึ่งในตอนอดีตนี่ก็น่าจะเป็นวิหารหรือว่าเป็นศาลาบาทเป็นอะไรอย่างสักอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าเรามองจากทิศทางแล้ว
แต่บอกว่าตรงไหนเป็นหอธรรมหรือเป็นอย่างอันนี้บ่ได้ละเอียดเพราะว่าผม
ครับครับ
ก็เพิ่งมาอยู่
อ๋อ แล้วส่วนที่เราที่ถอดยาวพวกน่าจะเป็นโบสถ์นะครับ เพราะว่าดูแล้ว เหมือนมีแท่นพระประธานเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันแหมกำนะครับตะกี้เราเดินมาจากตรงนู้นนะครับ บ้านหลังที่เราเปิดคลิปตะกี้นะครับ ก็คือหลังที่สองซึ่งมี รถกระบะสีดำจอดอยู่นะครับ ที่ผมนอนแต่คืนเนาะพอดีเข้าบ้านบัดนั้นครับ <laughs> เพราะว่ามาแต่คืนก็ประมาณ5 ทุ่มแล้วทีนี้รถเข้าบ้านบ่มีนะครับ คุณผู้ชมไปเดี๋ยวไปสำรวจกันต่อครับ โอ้โห สุดยอดเลยครับเนี่ย ผมชอบขนาดเวลาไปสถานที่อย่างเงี้ย เวลาไปเจอในป่าแบบที่ยังแบบเคยขุดค้นเนี่ย ผมตื่นเต้นขนาดเลยนะ
ผมก็ชอบ
อ๋อ อันนี้น่าจะเป็นกูเก่าก้าเป็นเจดีย์เก่าหน่อยเนาะ
ครับ ก็ ดี
ตอนนี้เราจะถ่ายให้คุณผู้ชมเข้าใจก่อนว่า จุดที่เราอยู่เนี่ยครับ มันสันนิษฐานได้แน่นอนว่าเป็น วิหารหรือว่าโบสถ์แน่นอนครับผม ครับคุณผู้ชมจุดนี้ น่าจะอยู่บริเวณเกือบกึ่งกลางของ เขาเรียกว่าบริเวณวัดร้างนะครับ มันจะมีต้นโพใหญ่นะครับ ซึ่งดูจากเปลือกของลำต้นเนี่ยมันเก่าแก่มากนะครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นต้นโพที่อยู่ในยุค ในช่วงที่มันสร้างวัดนี่ก็น่าจะเป็นหลักหลายร้อยปีนะครับ แต่ว่าต้นโพมันถึงแม้จะล้มลงเนี่ยมันจะสามารถ ถ้ารากยังอยู่นะครับมันจะสามารถแตกกิ่งต้นใหม่ขึ้นมาได้เรื่อยๆนะครับผม สูงใหญ่มากเลยครับ อันนี้คือแนวของวิหารนะครับที่ ทอดตัวมานะครับเดี๋ยวใช้ภาษากลางตัวนะเพราะว่าคนภูมิภาคอื่นจะได้เข้าใจนะครับซึ่ง เป็นจุดแรกที่เราเข้ามาสำรวจนะครับนั่นก็คือแนววิหารเก่านะครับคุณผู้ชมแล้วก็ ทีนี้ผมจะแพนมาให้คุณผู้ชมดูเนี่ยคือ จุดที่พี่วินยืนอยู่นะครับผมไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรนะครับเพราะว่า มันสูงเหมือนคล้ายๆเป็นฐานเจดีย์เก่าแต่ว่า เราไม่เห็นเพราะว่ามันมีหญ้าปกคลุมอยู่นะครับแล้วก็ถัดมาอีกนิดนึงซึ่งมันจะอยู่ทางด้านซ้ายนะครับด้านหน้าซ้ายของตัววิหารเนี่ยครับ มันจะมีบ่อน้ำอยู่นะครับคุณผู้ชมเห็นไหม ซึ่ง สันนิษฐานว่าน่าจะเป็น สระน้ำที่ใช้ในยุคนั้นนะครับเนาะ เมื่อก่อนก็จะต้องอิงอาศัยกับน้ำเป็นหลักแหละครับ น่าจะเป็นสระน้ำที่ใช้ในวัดเมื่อก่อนนั้นนะครับคุณผู้ชม นี่คือแนววิหาร นี่ต้น ผักเสี้ยนนะ
อืม
มันก็เสี้ยนผีกันเสี้ยนเพื่อนเอาแป่งยาไปใช่กันมันมีสองเสี้ยนนะ มันเสี้ยนที่เป็นเบื่อก็มีนะ
เซียน อืม
นี่นะครับ
เออ อืม
แม่น มันเป็นพ้นห้องผักเสี้ยนผักเสี้ยนนั่นนะแต่ว่า
เซียน
มันมีเสี้ยนผีด้วยกับ
มันจะกินได้บ่ได้ผม
ครับ แต่ปู่ผมเอาทำยานะ
ทำยา
หมายความว่ามันมีสองชนิดหมายความว่าชนิดเนี่ย
หมอยา
นี่นะครับแนววิหารครับคุณผู้ชม เป็นโบราณสถานที่ทอดตัว ยืนหยัดยังอยู่คู่กับชุมชนปัจจุบันนะครับแต่ว่าถึงแม้ว่ามันจะผุพังไปตามกาลเวลา หรือว่าก้อนดินกีต่างๆมันก็พังลงครับเนาะแต่ว่า ยังเหลือหลักฐานให้เราชมนะครับว่าครั้งหนึ่งนะครับเชียงใหม่ ซึ่งเป็น เมืองหลวงราชธานีของล้านนานะครับ ชื่อว่านพบุรีศรีนครพิงค์เชียงใหม่เนี่ย มีความรุ่งเรืองมากนะครับคุณผู้ชม มีความรุ่งเรืองมากๆจริงๆการที่จะสร้างได้ขนาดนี้นี่ ต้องใช้กำลังคนเยอะนะครับเมื่อก่อนอาจจะไม่ได้ใช้ทุนทรัพย์นะครับแต่ว่า แน่นอนแล้วครับแรงงานเป็นปัจจัยหลักในการสร้าง สถานที่ต่างๆอาคารต่างๆนะครับทำไมเราถึงเจอแต่วัดนะครับ ทำไมเราไม่เจอหมู่บ้านเพราะว่าหมู่บ้านเมื่อก่อนจะใช้ไม้ในการสร้างนะครับบ้านคนเนี่ยเพราะว่าคงจะไม่มีปัญญามานั่งทำ ก้อนอิฐเพื่อสร้างบ้านกันนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อผ่านกาลเวลาไปเนี่ย มันก็จะผุพังไปนะครับแต่วัดเนี่ยมันเป็น สถานที่สาธารณะก็เลยรวมใจกันสร้างได้มันก็เลยเหลือหลักฐานเป็นดินก้อนอิฐเนี่ยให้เราได้ รับชมกันนะครับผม ไป เดี๋ยวเราจะเข้าไปสำรวจเรื่อยๆนะครับผม จะอู้ไทยไปแลดเมืองไปเรื่อยๆนะฮะ
อาจารย์ที่เดโชเพิ่นก็จะเอารถนะครับเจ้าของที่นี่แหละ เจ้าของคนอยู่ละแวกบ้านนี่เป็นหน้ามีตาอาจารย์เพิ่นก็จะเอารถมาตัดห้องจะเอารถตัดส่วนหนึ่งเจ้าบ้านช่วยกันรถเป็นรถตัดหญ้าเป็นรถ
ครับ อ๋อเอารถตัดหญ้าเหรอ อ๋อครับ ดูประตูโขงยิ่งใหญ่ขนาดเลย
ประตูโค้งเลยอยู่
อันนี้อยู่ด้านท้ายของโซนวิหาร มันแน่ใจว่าจะเป็นอะไรอย่างซึ่ง ถ้าตามนี่จริงๆนี่เปิ้นจะบาสร้างกุฏิอยู่หลังของวิหารนะครับ
อืม
เปิ้นจะบาสร้างเพราะว่า พระเนี่ยเปิ้นจะบาอยู่ครับ เปิ้นจะอยู่ข้างหน้าหรือว่าข้างๆอ่ะ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรอย่างนะครับ เป็นศาลาอย่างสักอย่างหนึ่งแต่ว่าก็ใหญ่เหมือนกันนะครับคุณผู้ชม อันนี้อยู่เยื้องๆมานะครับเดี๋ยวแพนกล้องให้ดูเนาะ นี่นะครับ จุดที่เข้ามาตะกี้ก็คือ มีแนวของวิหารทอดยาวแล้วก็ ผ่านมาจะเป็นองค์คล้ายๆเจดีย์นะครับเจดีย์เก่าซึ่งมันล้มแล้วนะครับ แล้วก็ทอดมาอันนี้อยู่ด้านประมาณสัก ตะวันตกเฉียงเหนือนะครับจะมีแนวอาคารอยู่ ส่วนแนวกำแพงนะครับมันจะอยู่กว้างมากนะครับอยู่นู่นเลยอยู่ติดตรงหมู่บ้านเลยนะครับแนวกำแพงของที่ล้อมวัดอยู่นะครับไปเดี๋ยวไปดูประตูโขงครับ นี่คือประตูโขงเนาะ
นี่เป็นลาน
อ๋อมีลานด้วย
ครับ
ผมมาแก้สันนิษฐานเลยแต่ว่า น่าจะเป็นศาลาอย่างสักอย่าง
นี่นะครับอาจจะเป็นศาลา
ครับ
แม่นจะเป็นศาลาธรรมแม่นก็จะไม่แปลงอีวะ
เพราะว่า
มันน่าจะทำ
ถ้าเราจะว่ากุฏิแต่มันอยู่หลังวิหารนี่มันผิดหลักมันอะ ปกติกุฏิเปิ้นอย่ามาสร้างหลังวิหารนะ
เนาะ
ครับ
แม่นก็
ครับ หมอแต่เฮาหมอฮู้ว่ายุคแต่ก่อนเปิ้นอย่างใดเนาะ
ตรงห้างที่แปลงเจ้าตี้อยู่หั่นน่ะเป็นบ่อน้ำ
ครับ มีบ่อน้ำกะ
ละแวกน่าจะมีบ่อน้ำแบบประมาณสัก มันจะ 3-4 บ่อนะครับ
อืม
เป็นบ่อน้ำของหมู่บ้านที่เขามาตักน้ำเพื่อเอาไปใช้ไง
คือแต่ก่อนน้ำปัจจัยหลักอะเนาะ
แต่ก่อน ครับปัจจัยหลัก
ครับ
สื่ออย่างตัวอย่างน้ำมันเป็นน้ำบ่อเก่า
ครับ
อยู่ตรงฝั่งปุ้นพ่องฝั่งเพพ่องแต่เขาไม่ได้เตียวไปผมก็มาหันลายมัน
ครับ
ไปแล้วก็อันนี้
นี่ครับคุณผู้ชมดูครับ ลักษณะของอิฐนะครับผม มันจะมีอิฐเก่านะครับ อิฐเก่าที่ อยู่ในบริเวณพื้นที่นะแล้วก็พอมีการบูรณะขึ้นมานี่เพื่อจะใช้อิฐใหม่มาเสริมนะครับเนี่ยเราจะดูได้เลยนะครับว่า จุดไหนเป็นอิฐเก่าหรือว่าอิฐใหม่นะครับ จะดูจากความแห้งความแก่งนะครับ ถ้าเป็นไปได้เนี่ย ถ้าเราหักดูเนี่ยมันจะดูตั้งในมันจะหู้ครับว่าอันไหนเป็นอิฐเก่าอิฐใหม่เหมือนเขาดูพระสมเด็จหรือว่าพระหลอดนั่นแหละครับความแก่งมันจะมาเหมือนกันนะครับอันนี้เพิ่นสันนิษฐานว่าประมาณกี่ปีครับ
ไม่แน่ใจจะต้องเสิร์ชหาข้อมูลผมก็จำเรื่องข้อมูลบ่ค่อยได้
ไม่แน่ใจแก แต่ก็หลายร้อยเนาะ
ไม่ใช่น่า
น่าจะหลักหลายร้อย
จะเมิน หลายร้อย
ไป
มันมีประตูโค้งให้เป็นบ่อน้ำที่อุด
อ๋อครับ
พอประตูโค้งนี่ก่อน
เดี๋ยวไปดูประตูโขงนะครับคุณผู้ชม โอ้โหดูความยิ่งใหญ่ ผมพยายามจะสืบค้นข้อมูลของวัดร้างในแต่ละที่เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปประกอบข้อมูลกับวัดหรือว่าเมืองร้างที่เราเจอในป่านะครับ เดี๋ยวหลังจากสำรวจจุดนี้แล้วผมจะไป บอกคุณผู้ชมนะครับว่าเรามีแนวทางจะทำอย่างไรกับเมืองร้างที่เราไปสำรวจมานะครับ สาธุสาธุโอ เนี่ยครับด้านบนจะมีต้นโพต้นไทรเนี่ย พอมันยางลากลงไปนี่อาจจะสร้างความเสียหายให้ โบราณสถานได้นะครับ โอ้โหคุณผู้ชมดูครับ นี่เป็น
เป็นรังน่าจะเป็นรังเก่า
อ๋อ รังเก่า อัน มันคืออย่างตอกอะไม่ใช่
ผึ้งหลวง
มันต้องเป็นผึ้งเพราะว่าหูมันน้อย
ครับ
ดูนะครับ แต่เป็นรังเก่าแล้วนะครับคุณผู้ชม ถ้ารังใหม่เราคงไม่อยู่แล้วนะครับ
<laughs>
<laughs> นี่นะครับดู
หัวกล้ารอดเข้ามา
อันนี้คือชันรงค์นะครับหรือว่าขี้ตังนี้โอ้อันนี้ขี้แง้ว่าขี้ตังนี้ขี้ตังนี้ครับ
อืม
ขี้ตังนี้นะครับผม
ครับ
เอาไปอุดตะกรุดได้นะครับโอ้โหแล้วอยู่ในซุ้มประตูโขงวัดด้วยโอ้โห น่าเอาจริงๆเลยครับ <laughs> ถ้าเป็นบ้านเฮาคงจะบ่เหลือแล้วครับอันนี้บ่ใช่ถิ่นเฮานะครับ <laughs> เอาไปพอกตะกรุดนะครับคุณผู้ชม
ครับแม่นละแม่นละ ลงมาลายเพก็ครับ
ครับ
เดี๋ยวเราลองชม
ไป เดี๋ยวไปสำรวจเรื่อยๆนะครับ
ต้นไม้ก็ขึ้นสปะ
อ๋อ
ลายเพเป็นทำแคคตัส
ส่วนนี้เป็นพื้นที่ของเจ้าบ้านซึ่งเป็นเพาะเลี้ยงแคคตัสแล้วก็ชวนชมนะครับผม ดูชวนชมงามอยู่ครับแต่ว่า
ตัสเอเชีย
มันแค่บังไว้หน่อย อ๋ออันนี้อยู่ในพื้นที่ของเปิ้ลไง
ก็เนี่ยครับกลายเป็นไปอยู่ในพื้นที่ของเปิ้ล อยู่ในพื้นที่ของเปิ้ล
อ่าฮะ
เราก็ไม่แน่ใจ
นี่นะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูครับ ในสมัยโบราณนะครับกว่าจะสร้างได้นี่ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับเพราะฉะนั้น สันนิษฐานได้เลยว่าวัดนี้บ่ใช่วัดน้อยๆแน่นอนครับผม ต้องเป็นวัดใหญ่ครับเพราะว่าแต่ก่อนเพิ่นบ่ได้ใช้ทุนทรัพย์เนาะเพิ่นใช้แรงงานเนาะเพราะฉะนั้น
ครับในแรงงาน ครับ
ถ้าจะสร้างได้ขนาดนี้ก็หมายความว่าเป็นชุมชนมีคนเยอะ
มีคนเยอะครับ
ต้องมีคนอยู่เยอะ
ชาวบ้านแสดงว่า
ครับ
กำลังสูง
ใช่
มีความกำลัง
แต่คืนรู้สึกว่าไอ้บอกว่ามันอยู่ใกล้ๆกับ เวียงกุมกามไหมครับ
ครับแม่นครับละแวกนี้จะเป็นอยู่ใกล้กับวัดท่าไม้อิกาหรืออย่างกา
อ๋อ ครับ
ถ้าวันนี้ได้ออกไปด้านนอกเนี่ยเดี๋ยวถ้าเกิดได้ออกไปจะพาไปวนดูว่า
ครับ อ๋อ
จุดที่เป็นวัดเก่าหรือว่าเป็นโบราณสถานที่คล้ายๆกันเนี่ยครับ
ครับ
มีจำนวนหลายที่ในโซนนี้
อ๋อ
ฝั่งปุ้งก็จะเป็นเวียงกุมกามเพราะว่าออกไปทาง อ่า สารพีโซนนู้นนะครับเป็นเวียงกุมกาม
อ๋อครับครับ แสดงว่ามันก็ต้องมีความเชื่อมโยงกันแล้วครับ
เราจะได้ยินเสียงรถ <laughs> ตรงแยกนี้บ่อยเพราะว่า
<laughs> ครับ
มันเป็นตัดแยกแล้วก็บ่มีไฟครับ
อ๋อ ผมคิดว่ามันก็น่าจะอยู่โซนเดียวกันนั้นโซนเดียวกันหมายความว่าน่าจะอยู่ยุคเดียวกันนั่นแหละ
นะครับอาจจะอยู่ยุคเดียวกัน
เพราะว่า เวียงกุมกามมันก็อย่างน้อยๆก็บ่ต่ำกว่า800-900 ปีเป็นเพราะว่ามันก่อนเชียงใหม่เนาะเชียงใหม่มัน700อ่ะ700 กว่าแล้วนี่
ครับ 700 กว่า700 กว่าปีแล้ว
แล้วก็เวียงกุมกามมันก่อนเชียงใหม่หน่อยที่ว่าย้ายจากฝั่งเวียงกุมกามเพื่อจะข้ามไปสร้างเมืองเชียงใหม่
ครับ ครับ
นั่นแสดงว่า มันก็เป็นพันนะครับ
อืม
มันก็บัดถึงกับเกือบว่าเนาะประมาณ 900 ครับ
แปดเนาะเยอะเยอะอยู่
แต่ว่ามันเกิน700อยู่แล้วเพราะว่า เชียงใหม่มันก็700กว่าอยู่แล้วอ่ะ
ครับ
เนี่ยนะครับคุณผู้ชมความยิ่งใหญ่ของบรรพบุรุษที่สร้างไว้นะครับ เนี่ยครับดูลักษณะลายปูนปั้นนะครับซึ่ง ความจริงแล้วผมสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นลายซึ่งปั้นขึ้นมาใหม่แล้วก็เสริมของเก่านะครับเนาะแต่แนวอิฐที่ก่อข้างในน่าจะเป็นของเก่านะครับ แต่ตอนนี้มีฝนลงมานะครับคุณผู้ชมเดี๋ยว ไม่แน่ว่าเราจะสำรวจได้อีกสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่า ผมนำกล้องใหญ่มานะครับซึ่งมันไม่สามารถกันน้ำได้นะครับ เดี๋ยวไปกันต่อนะครับ ถัดจากบ่อน้ำขึ้นไปนะครับดูมีเครื่องบินบินอยู่นะครับ มันใกล้สนามบินนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าแต่คืนผมก็มานี่เนาะ นั่นก็คุณผู้ชมครับผมต้นโพเมื่อกี้นะครับที่ผมอธิบายให้ฟังนะครับ พอเรามาดูใกล้ๆนะครับ เดี๋ยวต้องเดินต้องดูดีๆนะครับเพราะว่าแถวนี้ พญานาคเยอะนะครับ <laughs> เราดูแล้วเนี่ยครับเห็นไหม ว่ามันจะมีก้อนอิฐเก่านะครับหมายความว่าตรงนี้เป็นเจดีย์เก่านะครับผมเพราะว่ามันมีลักษณะเป็นวงกลม มีลักษณะเป็นฐานวงกลมแล้วก็ทีเนี้ยมันล้มลงนะครับ ล้มลงก็ ผมคิดว่าสาเหตุน่าจะมาจากรากของต้นโพนะครับแล้วก็มันชอนชัยทำให้ เจดีย์นี่ล้มลงแล้วก็ต้นโพนี่ก็ จะเจริญเติบโตนะครับทับเขาเรียกว่ากองเจดีย์นี้ไว้อะเนาะ ก็เลยทำให้เรามองไกลๆเนี่ยเหมือนจะเป็น มีต้นโพเฉยๆแต่มาดูใกล้ๆแล้วมันเป็น แนวฐานของเจดีย์นะครับเพราะว่ามีก้อนอิฐเต็มไปหมดเลยนะครับผม นี่คือหน่วยข่าวกรองเขานะครับ <laughs> ครับผมคุณผู้ชมอันนั้นก็คือทั้งหมดทั้งมวลที่เราไปสำรวจมานะครับแล้วก็ กลับมาพอดี ชงชานะครับพี่เป็นแกชงชาเป็นของทางร้านนะครับเดี๋ยวจะนั่งจิบชาไปแล้วก็คุยกันไปนะครับ ก็อย่างที่เห็นครับมันก็จะมีโบราณสถาน
ชงชากาแฟ
มันมีชามีกาแฟนะครับที่ร้านนี้นะครับ อยู่ตรงบ้านต้นงิ้วนะครับ ตำบลสันผักหวานนะครับถ้าใครผ่านไปผ่านมาก็แวะมาชิมได้ชื่อร้านกาแฟล่มโพนะครับผมที่มาของชื่อร้านนี้คืออย่างไรครับ
นึกถึงเรื่องพอดีว่าอยู่ติดกับวัดนะอยู่ติดกับวัดอู้ผมพูดผมอู้ไทยบอกค่อยแข็งแรง
อ๋อ ครับเหมือนกันครับ <laughs> อู้เมืองก็ได้ครับ
ขอเป็นอู้ เมืองเลยนะครับนะครับ คนเมือง
ก็
อยู่ติดกับวัดเนี่ยมีต้นโพใหญ่ต้นหนึ่งเอ๊ะ
อืม
ตอนได้มาอยู่นี่เขาก็เลยหันว่า
ว่า
ความจริงเขาว่า
ต้นโพที่เขาไปดูตะกี้
ครับนั่นแหละครับเป็นต้นโพที่เขา
อ๋อที่ว่ามีก้อนอิฐเป็นเจดีย์เก่าอ๋อครับ
ครับมีก้อนนี้เป็นเจดีย์เก่าที่ขึ้นมานะครับ
ครับ
ดูความเป็น
มัน
ชื่อนะร่มโพ
แล้วก็
ร่มโพร่มไทรนะเพราะว่า
ความหมายมันดีเลยอ่าครับ
ร่มโพเอ๊ะมาคล้องจองร่มโพร่มไทรเปรียบเสมือนบอกว่าจะเป็นพ่อแม่หรือว่า
ครับ ครับ อ่าแม่นแม่น
ที่ว่าเป็นร่มโพร่มไทรให้เฮา
อ่าฮะความหมายมันดีเนาะครับ
ยามเฮา พักผ่อนยามเฮาอันนี้
ครับ
ป้องกันภัยเฮาได้คุ้มครองเฮาได้
ก็เลยตั้งชื่อ
ก็เลยตั้งชื่อว่า
เป็นชื่อร้าน
เป็นชื่อร้านร่มโพ
ร้าน ครับ ร้านร่มโพนะครับ
ที่สำหรับ ใครๆก็ได้ที่มาอาจจะคุ้มครองคุ้มภัยได้ครับได้อยู่สุขสบายได้อยู่
อืม อ่าฮะอ่าฮะครับ ครับ
เป็นร่มโพร่มไทรได้อย่างเงี้ยครับ
อ๋อ ครับ โอเคนะครับผม
เห็นที่มาที่ไป
ก็ฝากร้านไว้นะครับแล้วเดี๋ยว วันนี้ แอวินก็จะไปส่งที่บ้านนะครับปางโม่นะครับ
เนี่ย
แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าหลังจากวันนี้ไปก็คงจะต้องเข้าป่าแล้วครับเพราะว่าหวยหาป่ามานานแล้วนะครับคุณผู้ชม <laughs> ขอบคุณทุกการติดตามรับชมครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามนะครับใครยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามไว้แล้วก็กดกระดิ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ